ว่า 2,728 บาท 50 สตางค์เป็นในส่วนของค่าปรับสภาพนะลูกค้าอย่าลืมตรวจสอบตรวจเช็คก่อนประมูลด้วย ย้อนกลับมา 99 Harley Davidson ลูกค้า Pan America Base นะปี 21 จด 25 ขออนุญาตตามปีจดเลยผลิตปี 2021 จดในปี 2025 เบสซีมีเลขไมล์ลูกค้ามือสัมปกโลเช็คเรื่องของค่าใช้จ่ายกันด้วยรับไปราคาเปิด 200,000 บาท
เปิดราคาได้เลย
กลุ่ม G5 ลูกค้ามารับไปค่ะ
ออนไลน์ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ วิ่งราคาได้เลยลูกค้า 6 ท่านเข้ามาแล้ว 2,000 4,000 6,000 และสู้ราคาไปต่อปีกับราคามาได้ค่ะ200,000บาท
เป็น
8,000ราคาไปต่อ10,000
เป็น
10,000และสู้ราคาไปต่อและสมัยค่ะ2 0 2,000 4,000และสู้ราคาไปต่อและสมัยค่ะ2
เป็นค่ะ
4ราคาไปต่อไปได้ค่ะ6,000 ตามมายกใหม่ 8,000 8,000และสู้เลยกดไปกดไปสู้ไปราคาไปได้ค่ะ2
เป็นค่ะ
8 2 2 0 ไปต่อ2 2 4,000และสู้ค่ะ2
เป็นค่ะ
4ราคาไปต่อปีกับราคามาได้ค่ะ6,000 ตามมา
เป็น
8,000 30 30 ล้านก็ไม่ยอมอะไรสมัยค่ะ2 4ราคาไปต่อ2,000สมา 4,000 และสู้ค่ะ2
เป็นค่ะ
4 6,000ราคาไปเลยเราไปเลยเราไปเลย2 6 3 8สู้ยกใหม่นะคะ
เป็น
40 40 แล้วสู้เข้ามาอะไรกดใหม่ค่ะตอนที่4ราคาไปต่อได้ไหมคนนี้2,000ตามมายกไปได้ 4,000 6,000 แล้วสู้ค่ะ2
เป็นค่ะ
4ราคาไปต่อได้ไหมคนนี้อะไรกดใหม่สมัย2 4 8ราคาไปต่อเป็นมายกใหม่ค่ะ2 5 0 2,000 4,000ได้ล้านค่ะ2
เป็น
5 4 6,000ได้ล้านค่ะ2 5 6ราคาไปต่อกดต่อราคามาแล้ว8,000สู้ยกใหม่ค่ะ 6 0 2,000แล้วสู้ค่ะ2
เป็นค่ะ
2ราคาไปต่อได้ไหมคนนี้อะไรกดใหม่4,000ราคาตามมา 6,000 6,000แล้วสู้อะไรกดใหม่ค่ะ2
เป็น
6 6 8,000ไปต่อขอยกไปสมัยอีกสมัยไหมคะ7 0 2,000 4,000แล้วสู้ค่ะ2 7 4ให้เราราคาไปเลยไปเลย6,000สู้ราคาเป็นใหม่8,000
เป็น
8 0แล้วสู้ค่ะ2 8 0 2ให้ล้านค่ะ2 8 2ราคาไปต่อได้มากกว่านี้ไหมคะ8 4 8 6 8 8แล้วสู้ค่ะ2
เป็นค่ะ
8ราคาไปต่อก็0ราคาไปต่อไม่ยอมค่ะ2 2 4,000 แล้วสู้2
เป็น
4ราคาไปต่อเลข3ไหมคะเลข3ไหมคะ6,000ไปต่อได้มากกว่านี้ก็ไปสมัย2 8 2 8สู้อีกไหมขอบคุณมากค่ะไม่ยอมค่ะ2 8ราคาไปต่อ2,000สมัยไม่ยอมราคาไปต่อปิดได้4,000ราคาปิดมาค่ะ310,000 บาทได้มากกว่านี้ก็ต่อราคามาได้ค่ะ6,000ไปต่อ11ท่านลูกค้าสู้เลยค่ะ8,000ราคาไปต่ออีกสมัยกดมาขอบคุณมากค่ะไม่ยอมค่ะ2 0ราคาไปต่อ1 2ราคาไปต่อไม่ยอมค่ะ312,000 4,000ยังสู้ค่ะ3 4ราคาไปต่อบิดมา314,000 316,000ราคาไปต่อ3 2ไม้อีก2 2ไม้1 8สู้อีก2ไม้2ไม้กดมาราคาไปต่อขอบคุณมากค่ะไม่ยอมค่ะ2,000ราคายังสู้ค่ะ3 2 2ราคาไปต่อ322,000 322,000นับ1 322,000นับ 2 4,000ไม่ยอมลูกค้า3
นับหนึ่ง สองอะไร
3ไม้ถ้าได้ถ้าถึงกดมายังไปได้อยู่ลูกค้าปี 21จุดปี5ได้มากกว่านี้ไหมคะ324,000 324,000นับ1
นับหนึ่ง
324,000นับ 2 มากกว่านี้สมัยกดไปตามกันได้ไม่ต้องรอ6,000สู้ราคาไปต่ออีก2ไม้2ไม้2
นับสอง
8สู้แล้วลูกค้าขอ30 328,000นับ1 328,000นับ 2 มากกว่านี้ลูกค้าต้องรีบตัดสินใจ30ไม่ยอมราคาไปต่อ2,000ราคาไปต่อค่ะ333,000
นับหนึ่ง นับสอง
332,000นับ1 332,000นับ2 มากกว่านี้ขอสมัยกันใหม่334,000ราคาไปต่อกดกลับราคามาแล้ว334,000นับ1 336,000ราคาไปต่อบิดกับราคามาได้34ไปเลย338ราคาไปต่อ40ไหมคะ40ไหมคะได้มากกว่านี้ไหม338,000นับ1 338,000นับ 2 มากกว่านี้สมัยกันใหม่ตามได้338,000บาท40ราคาไปต่ออย่างสู้ขอบคุณมากค่ะ32ราคาไม่ยอมได้มากกว่านี้วิ่งราคาได้เลยค่ะ342,000
นับหนึ่ง สอง ออนไลน์ หนึ่ง นับสอง
342,000นับ1 342,000นับ2 มากกว่านี้สมัยก่อนไปกันได้342,000มากกว่านี้ไหมรีบตัดสินใจเลยหมายเลข30618
นับหนึ่ง สอง
342,000 บาทอยู่ที่ออนไลน์30618ค่ะ นับ3หมายค่ะ
ตกลงกันที่ราคา 342,000 บาทหมายเลข30618 30618ประเมินที่ราคาค่ะ 342,000 บาทขอบพระคุณมากค่ะ